ล้างแหล่งเชื่อมโยงมิจฉาชีพที่เจาะเข้าไปดูรหัสผ่านในมือถือของเรา ไปดูวิธีกันเลยครับ เราจะต้องมาเตรียมของดังต่อไปนี้ก่อนครับ อย่างแรกสมุดใครยังไม่มีไปซื้อสมุดมาซะ แล้วก็เตรียมปากกามาด้วย แนะนำให้เอาสมุดสัก2เล่มนะครับ จะต้องใช้สำคัญมากๆเลย แล้วก็อย่าลืมปากกาดินสอด้วยนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้ว เราไปดูขั้นตอนและวิธีการกันต่อเลยครับ เดี๋ยวในคลิปนี้จะทำวิธีแก้ปัญหาดังกล่าวนั้นทั้ง 2 ระบบเลยนะครับ Android แล้วก็ iPhone ในฝั่งของ iOS นะครับ ช่วงแรกเรามาดู Android กันก่อน ช่วงหลังเดี๋ยวเราไปดู iOS กันนะครับในฝั่งของ Android ให้เราทำตามนี้ไปที่การตั้งค่า เลื่อนไปครับ ไปหาคำว่า Google ไปที่ Google แล้วให้เรามาดูตรงนี้ครับไอ้ตรงเนี้ยเมลตัวเนี้ยนี่คือบัญชีของเราจำไว้เลยนะครับ อันนี้คือมิจฉาชีพเขาจะเพ่งเล็ง หรือเขาจะทำการโจมตีหรือแฮ็กข้อมูลของเราเพื่อไปเจาะเอารหัสของเราทั้งหมดที่มันอยู่ในเมลของเรานี่แหละครับ แต่มาดูตรงนี้ก่อน ถ้าของใครมีลูกศรสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยครับ ชี้ออกไป แสดงว่าเรามีเมลหลายตัวอยู่ในเครื่องนี้ ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือให้เตรียมกระดาษปากกาอย่างที่คุณหนึ่งบอกไว้ ตอนนี้เราจดเลยครับ เมลตัวนี้ชื่อเมลอะไร จดเอาไว้เลยครับ แล้วให้แตะแถบตรงนี้ครับ ถ้าของใครไม่มีแถบตัวนี้ แสดงว่ามีตัวเดียว ก็คือทำแค่ครั้งเดียวพอ แต่ถ้าใครมีหลายเมล มันจะมีแถบแบบนี้เหมือนกับของคุณหนึ่ง แตะเข้าไปมันจะโชว์ขึ้นมา ดังนั้นให้ท่านผู้ชมจดให้หมด พอจดให้หมดครบแล้ว กดพื้นที่เปล่าก่อนครับ เราจะกลับมาที่ตัวเดิมตัวแรก ตัวเดิมตัวแรกตัวนี้เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทุกๆอัน มาเริ่มจากตัวแรกนี้กันก่อนเลย ใครมีอันเดียวก็ทำตามในขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับ ก็อันเดียวพอ แต่ถ้าใครมีหลายอัน เดี๋ยวทำตามตัวอย่างที่คุณหนึ่งจะแนะนำดังต่อไปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคุณหนึ่งจะพาทำอันแรกให้เหมือนกันก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาสอนว่าจะเปลี่ยนเมลตัวเนี้ยเป็นเมลถัดไปทำยังไง เรามาดูวิธีจัดการกับรหัสผ่านที่มิจฉาชีพมันจะเจาะกัน ไปที่จัดการบัญชี Google จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ให้เราเลื่อนแถบตรงนี้ครับ ไปที่ความปลอดภัย แล้วเลื่อนลงไปครับ เลื่อนลงไป เลื่อนลงไป เลื่อนลงไปเรื่อยๆครับ ไปที่เครื่องมือจัดการรหัสผ่านตรงนี้ครับ แตะเข้าไปในหน้านี้เราจะเห็นแอปหรือเว็บไซต์ต่างๆ ที่เราเคยไปกรอกรหัสผ่านใส่ไว้เต็มไปหมดเลย ถ้าใครกรอกไว้เยอะมาก หรือตั้งแต่สมัครใช้มาเนี่ย ใช้เมลนี้สมัครแอปนู้นแอปนี้มันจะโชว์ขึ้นมาแบบนี้เต็มไปหมดเลย อันนี้เราอยากจะรู้ว่ารหัสตัวเนี้ยมันมีรหัสอะไรนะครับเดี๋ยวคุณหนึ่งจะเริ่มจาก Facebook ก่อน ในที่นี้ของคุณหนึ่ง Facebook มี 6 บัญชีเลยนะครับ มันเขียนไว้นะครับ เราก็แตะเข้าไปครับ เขาจะให้เราใส่รหัสล็อกหน้าจอมือถือเรา หรือถ้าใครตั้งสแกนลายนิ้วมือไว้ก็สแกนลายนิ้วมือลงไป ถ้าใครตั้งสแกนใบหน้า ถ้ามันถามให้สแกนใบหน้าก็สแกนใบหน้าลงไปครับ ในขั้นตอนนี้เป็นรหัสส่วนตัวของเราเลย ใส่ลงไปจะเข้ามาในหน้าแบบนี้ หน้านี้จะเป็นหน้าโชว์รหัสทั้งหมดเลย มี Facebook กี่บัญชีจะโชว์ทั้งหมดเลย ซึ่งครูหนึ่งก็เคยสอนพวกเราไปแล้วว่าวิธีการดูรหัสผ่าน Facebook ที่เราลืมเนี่ยทำยังไง เราก็ใช้วิธีเดียวกัน แต่ในคลิปนี้ครูหนึ่งจะมาช่วยให้พวกเรากำจัดช่องทางที่มิจฉาชีพมันแฮ็กเมลเราไปเนี่ย มันไปเพื่อสิ่งนี้ นี่คือเหตุผลที่มันพุ่งเป้าไปที่ในการแฮ็กเมลเรา เพื่อมาเจาะรหัสเรานั่นเอง นี่เห็นไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่ครูหนึ่งพาพวกเรามา เรามาทำกันแบบบ้านๆเลยครับ ไม่ต้องสนใจรูปแบบวิธีใหม่ ตอนนี้เอาแบบบ้านๆไปก่อน ส่วนวิธีลึกซึ้งมากกว่านี้เดี๋ยวครูหนึ่งจะสอนในคลิปต่อไป ตอนนี้เราต้องมารักษาตัวเองก่อน เพราะว่าเรารู้สึกว่าฝากให้ Google ดูแลให้เราเนี่ยมันไม่ปลอดภัยแล้ว จริง ๆ แล้วมันมีวิธีขั้นตอนการปลอดภัยมากกว่านี้ แต่มันจะยุ่งยากกว่า ดังนั้นวันนี้เอาวิธีแบบง่ายกันไปก่อน เอาสมุดมาครับ แล้วก็จดไป จดไปเลยครับ Facebook ตัวนี้ username อะไร password วิธีการดูมันเป็นจุดๆ เห็นไหมครับ แตะไปที่รูปดวงตาจะโชว์รหัสให้เราเห็น แล้วเราก็จด username password จดใส่กระดาษจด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 ไว้เลยครับ จดแล้วแบ่งเป็น 2 เล่ม เก็บเอาไว้ในที่ปลอดภัยของเรา เลื่อนไปครับ ก็จดอีกครับ เลื่อนไป จดอีกครับ จดไปเลื่อนไปอีก พอเราจดเสร็จแล้ว ให้เราทำการลบออกให้หมดเลย ไม่ต้องเก็บเอาไว้ในนี้เอาวิธีการลบ กดลบ ยืนยันลบ หายไปแล้วเห็นไหมครับ ตัวต่อมากดลบทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ในที่นี้ครูหนึ่งสมมุติเหตุการณ์ว่าครูหนึ่งลบออกไปหมดแล้ว เราก็กดย้อนกลับ เราก็ไปทำตัวอื่นอีก ก็คือเข้าไปจดอีกในที่นี้แอปตัวนี้กดเข้าไป ให้สแกนก็สแกน ให้ใส่รหัสก็ใส่รหัสไปครับ กดดวงตาดูรหัสก่อน จดเอาไว้ครับ จดชื่อแอปด้วย มันคือแอปอะไร จดเสร็จปุ๊บก็กดลบออกไป กดลบออกไปเลย กดลบแบบนี้ครับ กดจดเอาไว้ครับ จดไว้ แอปชื่ออะไร จดไว้ด้วย แล้วก็ username password ใส่กับแอปนั้นชื่ออะไร จดเอาไว้ครับ แล้วก็กดลบออกไป ยืนยันลบ เห็นไหมครับ ทยอยหายไปทีละอัน ทีละอัน ทีละอัน ทำแบบนี้เลยครับ ในแอปอื่นๆ ก็ทำแบบนี้เหมือนกัน สมมติว่าเราลบหมดแล้วนะครับ อันนี้เรากดย้อนกลับไป แล้วกดกากบาท มันจะกลับเข้ามาในหน้าการตั้งค่า Google เหมือนเดิม เป็นแบบนี้ที่ครูหนึ่งบอกไว้ก็คือ ให้ทำแบบนี้ในทุกๆบัญชี บัญชีต่อไปครับสำหรับคนที่มีหลายบัญชี กดตัวนี้แล้วเลือกบัญชีอีกตัวหนึ่งครับ บัญชีตัวนี้เราทำไปแล้ว เราก็มาเลือกบัญชีตัวนี้ กดเลือก ชื่อบัญชีตัวที่ 2 จะมาอยู่ตรงนี้ หลังจากนี้แล้วเราก็ไปทำเหมือนเดิม เหมือนกับบัญชีแรกที่ครูหนึ่งสอนพวกเราทำก็คือไปที่จัดการบัญชี Google เลื่อนแถบตรงนี้ครับ ไปที่ความปลอดภัย แล้วก็เลื่อนไป เลื่อนไป เลื่อนไป ไปที่เครื่องมือจัดการรหัสผ่านเหมือนกันเลย ตัวถัดมาก็ทำเหมือนกันนะครับ วนไปเรื่อยๆ ใครมีบัญชีเดียวก็ทำจบในขั้นตอนแรกอย่างเดียวก็พอ อันนี้คือเสร็จสิ้นกระบวนการในฝั่งของ Android แล้วนะครับทำแบบนี้กันได้เลย ในฝั่งของ iPhone iPad เนี่ยเขาจะมีที่เก็บรหัสผ่านของเราเนี่ยอยู่ 2 ที่นะครับ ที่แรกก็ที่ที่บัญชี Google หรือบัญชีเมล อย่างที่คุณหนึ่งแนะนำในเครื่อง Android แต่ที่ที่2เนี่ย จะเป็นที่เก็บจาก บัญชีใน iCloud ซึ่งมันเป็นฟังก์ชันเสริมให้กับ iOS เวอร์ชันใหม่ๆเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่มันอยู่ในตัว iPhone ก่อนแล้วกัน ไปที่การตั้งค่า ให้เราเลื่อนไปครับ เลื่อนไปเจอคำว่ารหัสผ่านในหน้าของการตั้งค่านะครับ เลื่อนมาเจอคำว่ารหัสผ่าน แตะเข้าไปที่รหัสผ่าน เขาจะให้เราสแกนใบหน้าหรือใส่รหัสล็อกหน้าจอเราก็ใส่ลงไป เขาจะโชว์ให้เห็นเต็มไปหมดเลยครับนี่ เราเคยล็อกอินเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ไหนอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหม Facebook เว็บอะไรเนี่ยตั้งแต่เราใช้มาเนี่ยโชว์เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนรหัสอะไรแตะเข้าไปโชว์เห็นชัดเจนเลยไหมครับ อันนี้ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องเตรียมปากกากระดาษเหมือนเดิมครับ มาจดไว้เลยครับ จดไว้เลย ชื่อแอปอะไร เว็บไซต์อะไร username อะไร password เราอยากจะดูแตะเข้าไปที่ password โชว์ให้เราเห็นทันที อันนี้เมื่อเราจดเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เราจะลบออกเพื่อความปลอดภัย เราไม่เลือกตรงนี้เลยครับ ลบรหัสผ่าน กดยืนยันครับ ลบเรียบร้อยแล้วไหมครับ ทยอยทำแบบนี้ทีละตัวทีละตัว เพื่อเราจะได้มีเวลาจดเก็บเอาไว้นะครับ จดลงกระดาษลงไปเลย จดแบ่งเป็น 2 เล่มให้เหมือนกัน แล้วเก็บในที่ปลอดภัยของเรา จดไว้จดไว้จดไว้นะครับ นี่ Facebook ก็มีอะไรก็มีเห็นไหม Google ก็มีเต็มไปหมดเลย มันมารวมอยู่ในนี้แหละครับ แล้วทีนี้สำหรับคนที่ใช้ iOS เวอร์ชัน เก่าๆ ไม่ใช่ iOS เวอร์ชันใหม่ มันจะไม่มีเจ้าตัวรหัสผ่านหรือกุญแจตัวนี้ ดังนั้นเนี่ยเราก็มาดูวิธีที่ 2 วิธีที่ 2 ของ iOS ให้ท่านผู้ชมไปทำการติดตั้ง แอป Gmail ซะก่อน มันจะง่ายที่สุด หรือ ติดตั้ง เจ้าตัว Google Chrome ก็ได้เหมือนกันในที่นี้คุณหนึ่งจะพาเข้าไปที่ Google Chrome แล้วกัน แตะเข้าไปที่ Google Chrome แล้วสังเกตมุมขวาครับ เรามีเมลกลมๆอยู่เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ย นะครับ ให้เราแตะไปที่เมลตัวนี้ มาดูตรงเมลตรงนี้เหมือนเดิม ถ้ามันมีเครื่องหมายลูกศรแบบนี้แสดงว่าเรามีเมลหลายตัวอยู่ในเครื่องนี้ เราก็แตะเข้าไปครับ เราจะเห็นเมลเต็มไปหมดเลยไหมครับ ดังนั้นจดเลยครับ ท่านผู้ชมจดเลยครับ จดเลยพอจดเสร็จครบหมดแล้วกดเสร็จสิ้นไปก่อน ครูหนึ่งจะพาทุกท่านทำทีละ อันเหมือนกับในฝั่งของ Android แตะไปที่บัญชีของเราตัวนี้ แล้วแตะเข้าไปเหมือนเมื่อสักครู่นี้เราจะเริ่มจากบัญชีตัวแรกก็แตะบัญชีตัวแรกก่อนเลย แล้วไปที่จัดการบัญชี Google ในคลิปนี้ถือว่าทุกท่านโชคดีมากๆเลยนะครับครูหนึ่งพาทุกท่านมาดูรหัสผ่านที่ลืมไปแล้วได้ด้วยนะครับในขั้นตอนนี้แต่เราจะมาป้องกันมิจฉาชีพด้วยการลบมันออกซะแล้วเปลี่ยนจากการที่มันเก็บไว้ในนี้เอามาจดเก็บไว้แล้วเลื่อนแถบตัวนี้เหมือนเดิมเลยครับไปที่ความปลอดภัยแล้วก็เลื่อนลงไปครับเลื่อนลงไปเลื่อนลงไปจนกว่าจะเจอคำว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่าน เห็นไหมครับเต็มไปหมดเลยครูหนึ่งจะเริ่มจากตัวนี้แล้วกันนี่เว็บไซต์ที่ครูหนึ่งเคยเข้าเขาจะให้เราใส่รหัสผ่านยืนยันเมลตัวนี้ของเรา เราก็กรอกใส่รหัสผ่านยืนยันก่อนกรอกใส่ลงไปหลังจากนี้เขาจะโชว์ให้เราเห็นครับว่าเว็บไซต์หรือว่าแอปอะไรต่างๆเราเนี่ยชื่ออยู่ตรงนี้จดไว้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของชื่อ password จะเป็นจุดๆแล้วก็กดตรงรูปตาก็เห็นเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับจดไว้เลยครับ username password อะไรแล้วเข้าแอปอะไรหรือเว็บไซต์อะไรนะครับจดไว้ด้วยนะครับจดเสร็จแล้วเราก็กดลบกดยืนยันลบนะครับมันจะเด้งกลับมาที่หน้านี้แค่นี้เองอันนี้1บัญชีแล้วบัญชีที่2ทำยังไงกดเสร็จสิ้นก่อนกดกากบาท มันจะกลับมาที่หน้า บัญชีหลายๆอันเมื่อสักครู่นี้ เราก็เลือกบัญชีตัวที่2ต่อเลยกดบัญชีที่2แล้วไปที่จัดการบัญชี Google มันก็จะวกกลับมาแบบนี้แต่ว่ามันเป็นอีกบัญชีหนึ่งนะครับเลื่อนแถบตัวนี้ไปที่ความปลอดภัยแล้วก็เลื่อนไปครับเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปไปที่เครื่องมือจัดการรหัสผ่าน ตรงนี้ ครูหนึ่งไม่เคยเปิด อันนี้ไว้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เคยเปิดเลยก็หมายถึงว่าว่างเปล่า ต่อให้เขาแฮ็กเมลเราไปได้เขาก็ไม่มีเส้นทางที่จะไปต่อแล้วเขาก็ได้แค่เมลเปล่าๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางกดเสร็จสิ้นกดเสร็จสิ้นแล้วเราก็ปัดทั้งหมดออกไปได้เลยครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ช่วย save ตัวเราให้มากยิ่งขึ้นส่วนใครอยากจะมาดูมันยุ่งยากจดใส่กระดาษโบราณเชยไปหรือเปล่าครูหนึ่งไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาทำวิธีให้มันรัดกุมมากยิ่งขึ้นก็คืออยากจะเอารหัสผ่านใส่แบบนี้ก็ใส่ได้ก็เอาที่เราสะดวกเดี๋ยวจะบอกวิธีป้องกันยังไงให้หลายๆชั้นเพื่อ save ตัวเราป้องกันตัวเราไม่ให้มิจฉาชีพแฮ็กข้อมูลเราได้ครับก็นำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปใช้กันได้เลยนะครับพอหลังจากนี้แล้วเราก็เอาสมุดเนี่ยไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยแล้วแต่ความสะดวกของท่านผู้ชมเลยครับจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนก็เก็บไว้ได้เลยนะครับแต่แนะนำให้จดแยกเป็น2เล่มเพื่อความปลอดภัยของเราเนาะเล่มหนึ่งหายอีกเล่มหนึ่งก็ยังอยู่อันนี้แหละจะเป็นวิธีที่ตัดตอนพวกมิจฉาชีพได้เป็นอย่างดีเลยครับเพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยเวลาที่มันแฮ็กเมลเข้าไปได้มันจะรู้แหล่ง username password ของเราใครติดขัดปัญหาหรือสงสัยอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครยังไม่รู้จักวิธีการเปิดการยืนยัน 2 ชั้นบ้างไหมครับในเมลของเรา ถ้าใครยังไม่รู้พิมพ์คำว่าไม่รู้มานะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้ด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ